เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Nordic Adventure ของเราครับก็จาก part ที่แล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเพราะว่าแบบมันไม่มีที่ขี่แล้วก็ขี้เกียจแบบสั่งให้มันมารวมกองกันพอสั่งแล้วมันก็โง่ทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราทำการแบบหาจับสัตว์เพิ่มเติม เอาแบบประมาณว่าให้กลับไปเยอะๆเลยดีกว่านะสำหรับไดโนเสาร์เราวันนี้ เดี๋ยวต้องเริ่มล่าหาสายพันธุ์ที่เรายังไม่มีนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบนกันหน่อย ข้างบนมีอะไรบ้างข้างบนเฮ้ยไอ้นี่ไทราโคลิโอนี่หว่าทุกคน น่าจะใช่ครับส่วนด้านนู้นโอ้โหนก เต็มเลยหลากสีมากนกปากแหลมครับเดี๋ยวขอลองส่องดูหน่อยทำไมไทราโคลิโอมันหน้าตาแบบว่าดูเท่จัง เฮ้ยชื่อยาวมากเลยนะ อ๋ออันนี้สัตว์ของ mod นะครับมาเกิดแล้ว น่าจะเป็นพวกเสือหรือไม่ก็สิงโตนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันชื่อโฮโมเทเลียมอะไรสักอย่างนะ น่าสนใจเว้ยเริ่มมาเกิดกันเยอะแล้วนะ เอาละด้านนี้เดี๋ยวเคลียร์ก่อนครับผมนกติดบั๊กช่วยมาหน่อย แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นทูดอนครับทูดอนนี่โคตรเกลียดเลยจับแม่งโคตรยาก คือมันต้องให้สัตว์เราในสังเวยเอาละผมเอาไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ลงมาครับ ขอดูชื่อชัดๆอีกทีหนึ่งโฮโมเทเลียมนะเลเวล26นะครับตัวนี้ค่าสลบพันกว่าน่าจะไหวแบบไม่ยากเย็นมี2ตัว เดี๋ยวต้องดูเพศก่อนเพศผู้กับเฮ้ยมาแล้วมันไม่ให้ดู reload ไวๆเร็วจัดก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงไปเนี่ยอู้ติด skill ฟันด้วยครับเหมือนกีก้าเลยครับ โอ้ยแต่ว่าเอ้ยเลือดกูไม่ลงเลยนี่หว่า skill ฟันประเภทไหนมันไม่ จาก620เหลือ599ไม่แรงเท่าไหร่และไอ้ตัวนู้นไปวุ่นวายอะไรกับเสือผมวะเนี่ย อันนี้มันเสือหรือสิงโตวะอ๋อมันสิงโตนะ อันนี้ยิงก่อนเอ้าไม่โดนเฮ้ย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 ฝีมือกูจะตกขนาดนั้นไม่ได้เอาล่วงไปเรียบร้อย ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนี่ต้องไปจัดก่อนนะครับ มาแล้วตัวนี้ตัวผู้ครับ อ๋อมันคือเสือไม่ใช่สิงโต ตัวที่สองนี่ทีเดียวล่วงครับ มันเหมือนเสือโคร่งนะ ตอนแรกนึกว่าสิงโตไม่ใช่ เห็นแผ่นข้างหลังตรงนี้มันใหญ่ๆนะแต่ว่าอันนี้เป็นเสือโคร่งชัวร์ 100% เอาละใส่เนื้อนะครับเนื้อมาต้อนมีเติมไปเลย เลือด700นะครับเท่ากันเลยนี่หว่าตัวนู้นก็700เอ้า เลเวลเท่ากันได้ไหมเลเวลต่างกัน1เวลเอาล่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมาใส่อาหารให้กับตัวแรกด้วยนะครับ เติมเข้าไปเรียบร้อยครับส่วนในตัวนี้แม่งเอ้ยของฟรีเอาไปด้วยเลยอุตส่าห์ใช้ลูกดอกยิงไปแล้ว เนื้อมาต้อนเช่นกัน เรียบร้อยครับได้นกจิ๋วก่อนครับ นกจิ๋วตัวเก่าก็แบบตายพอดีเลยก็เอาไปด้วยเลยนะครับ โอเคระหว่างที่เรารอเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจนะครับทางทิศเหนือจากทางฝั่งนี้นะครับเอาเดี๋ยวกูบินไปทิศใต้ พอไปดูแผนที่ที่โคตรงง ตรงนั้นมันจะเป็นแบบว่าพื้นที่ป่าใหญ่ครับเดี๋ยวไปดูกัน ส่วนด้านล่างตรงนี้อู้ อโลสีฟ้าอย่างสวย คือสีมันตอนเนี้ยมันเหมือนกับเป็นอโลน้ำแข็งนะครับแต่ว่าไม่ใช่ แล้วก็ด้านนู้นสเตโกตีกับทีเล็กใครจะชนะวะเนี่ยเดี๋ยวดูเลือดหน่อยดิทีเล็กเลือด 2,000 ลงไป 200 ส่วนสเตโกกำลังจะม่องเท่งอ้าวโชคดี ตายแน่นอนสเตโกนะครับ หมูแล้วก็ด้านนี้อโลอีกเพียบ แล้วก็ตัวอะไรตรงนั้นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนเสือหรือไงหรือไอตัวเดิม อ๋อเป็นเสือครับ รูปมันขึ้นมาว่าเป็นเสือแล้วก็ airdrop แดงเดี๋ยวเก็บก่อนของดีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มีวงทองนี่ของยังไม่ค่อยดีนะเฮ้ยดีโอ้ ทำไมได้เป็นพันเลยเนี่ย เกาะเหล็กครับโอ้โหพลังป้องกันเป็นพันเลยว่ะ เดิมๆรู้สึกจะมา100นะไอ้เกาะนี้ โชคดีเกิน สุดยอดนี่แหละแจ๋ว โดโด้หนีอะไรมาจัดโดโด้ก่อนนะครับ นกเรา damage ได้อยู่นะสู้พวกมันได้หมดครับ นี่ไงป่าเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นป่าที่แบบดูแปลกใหม่มากนะครับ เราเข้าไปดูข้างในป่ากันดีกว่า อันนี้ทาเปจาลาเดี๋ยวดูว่าในป่านี้เราจะหาตัวอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆได้บ้างครับ นี่ทูดอนนี่แม่งมีทุกพื้นที่ที่ไหนมีป่ามันอยู่หมด ป่าพวกนี้เป็นป่าที่ฟาร์มได้หรือมันเป็นป่าที่สร้างต้นไม้โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห กระโดดพุ่งทะยานมาครับเยอะมากหมดยังไม่หมดยังมีมดแมงมาด้วย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆโอ้โหนี่ว่าแล้วไงมึงไทลาโคริโอกูว่าแล้วเห็นแวบๆแสดงว่ามึงทะยานจะมาตะปบกูแต่ไม่โดน อุ้ยถือว่าโชคดีของเรานะเมื่อกี้ที่ไม่โดนครับ แสดงว่าป่าตรงนี้เราสามารถที่จะแบบ สร้างบ้านบนป่าไม้เหมือนป่าเรดวูดได้ 100% ค่อนข้างชัวร์นะผมมั่นใจมาก แล้วก็เดี๋ยวผมมาเก็บ airdrop สีฟ้านี้ก่อน เฮ้ยเธอระเบิดเธอระเบิด อุ้ยป่านี้มีแต่ตัวอันตรายว่ะ คือภัยรอบด้านเลยเนี่ยถ้าเราไม่ระวังนะครับ อันนี้อะไรอันนี้ Ascendant Stego Blueprint ต้องไป craft เองครับแต่ว่าได้อยู่ เอาละเดี๋ยวดูข้างบนต่อตรงนี้แร่เหล็กเยอะมากพอสมควรครับ ตรงนี้ก็มีเหล็กอีกหลายก้อน ดูแผนที่หน่อย อันนี้ออกฝั่งตะวันออกนะครับ เหมือนจะมีลุ่มน้ำแล้วก็ด้านล่างเป็นน้ำตกนะครับ บรรยากาศดี แต่ป่ามันดูเฉาไปหน่อย ในน้ำมีสัตว์บ้างป่ะ ในน้ำเหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นทูดอนอีกแล้วนะครับทุกคน เอาไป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  ยังไม่เจอตัวน่าสนใจไปต่อเฮ้ย เดี๋ยวเหมือนจะเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนเมืองปะเนี่ย โอ้ตรงนั้นมีถ้ำครับ ผมมาเจอถ้ำแปลกอีกแล้วเนี่ยแล้วก็อันนี้อะไรอันนี้ปกติอันนี้สัตว์ทั่วไปครับไม่ได้พิเศษเดี๋ยวเข้าไปดูในถ้ำกันดีกว่า เป็นถ้ำที่มาตั้งหลบมุมอยู่แบบโอ้โห สุดแบบ ผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าในแผนที่มันไม่โชว์ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไปสำรวจด้านในได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูเว้ย โอ้ข้างในมีแร่นี่หว่ามีแร่เหล็กนะครับเต็มไปหมดเลยอุ้ยลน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  แสดงว่าเข้าเขตถ้ำแล้วครับ งั้นจากจุดนี้เราต้องไปดูเองนะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปดูด้านบนก่อนว่ามีอะไรบ้าง ผมมีความอยากรู้อยากเห็นในตัวอยู่แล้วนะครับ อ๋อเป็นถ้ำที่ฟาร์มอย่างเดียวนี่หว่า ไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าผมรู้วิธีแล้วเราต้องเตรียมนะเตาหลอม เราต้องหลอมเหล็กนะครับตรงนี้แล้วก็พากลับบ้าน อันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ลงไว้เดี๋ยวฟาร์มด้วยดีกว่าวันนี้ไม่ได้ฟาร์มมานานแล้วพวกเหล็กเนี่ย โอเคแล้วก็ pickaxe นะครับ คือเราฟาร์มใส่นกเราก็ได้เพราะนกเรามันก็มีแบบว่า smithy นะครับในตัวอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ก็เอาแทสนะครับใช้แทสดีกว่าชัวร์กว่าแล้วก็เหล็กดิบเช็คก่อนมีอยู่700อ่ะอันนี้ก็หลอมมาไว้เลยนะครับคร่าวๆแร่ทองของไอ้ mod Stargate มันใช้ประโยชน์ได้ในการผลิตเครื่องของมันมาเดี๋ยวลองใช้ดูดิว่าไอ้เครื่อง Stargate ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้ ตีฟาร์มมาก่อนแป๊บ โอเคเดี๋ยวลองดูนะ mod Stargate พิมพ์ star เข้าไปครับ อ๋อมันเจอ star อย่างอื่นว่ะนี่ Stargate Crafting อ๋อมันมียากก็คือ Advanced Electronic นะครับ Electronic ของมันต้องแปลงไงเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนี่ไง Advanced Electronic ใช้แร่ Gold Ingot นะครับแล้วก็ Silica Pearl เฮ้ย Silica Pearl ผมไม่มีว่ะ ไอ้บ้า Silica Pearl หายากนะแบบนี้ จริงๆถ้าเกิดว่าเราได้จากรังวีเวอร์มันก็ได้แหละ รอบก่อนที่ save มันหายมันก็เลย Silica Pearl หายไปด้วยเลยจากรังวีเวอร์นะครับ เอาละงั้นก็เดี๋ยวสำหรับ mod Stargate นะครับน่าจะยังไม่ได้ขาด Silica Pearl เอาทองทิ้งไปก่อน โอเคงั้นเอาเหล็กไปใส่ครับเฮ้ยกำลังจะมืดแล้วพี่น้อง บ้าเอ้ยไม่มืดไวขนาดนี้วะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราใส่standing torch ได้ standing torch ต้องคว้ามาก่อนหมดเกลี้ยงเลย นี่วางตรงนี้นะครับจะได้สว่าง อันนี้ก็ใส่แทสเช่นกันแบ่งหน่อยแบ่งให้เหลือน้อยๆอ่ะสัก80กว่า โอเคก็ยังมืดอยู่ดีกูแกมมาดีกว่าไหม <laughs> แกมมาสว่างกว่าเยอะ ฟาร์มเหล็กต่อ วันนี้จะเป็นวันที่เราจะนะครับทำการฟาร์มเตาหลอมแบบมหาศาลเลยมาดูเดี๋ยวผมจะเติมเตาหลอมอีกสัก 4-5 เตา เดี๋ยวลองดูดิเมื่อกี้มันผลิตได้แค่เตาเดียวมันขาดอะไร ขาดไฟเบอร์โอ้โหเสียดายไฟเบอร์ไม่มี เอาไงดีเนี่ยกลับบ้านก่อนดีกว่ามั้งผมว่า เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวมาใหม่ขอเตรียมรีโมทก่อน warp กลับบ้านแป๊บหนึ่งคิดถึงบ้านรีโมทอยู่นี่ เอาละ warp กัน นะครับตรงนี้การ์ดแดงก็คือที่ที่เราจับ T-Rex ไว้ไม่ต้องไปครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมกลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็ทำการเติมเหล็กบางส่วนไปแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอไฟเบอร์ติดไปที่นู่นด้วยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับอ่ะเกี่ยวไฟเบอร์ไปเลยหูเยอะเยอะเยอะบอกเลยว่าเยอะครับ ตรงนี้จริงๆมันก็ขวางทางเข้าบ้านอยู่แล้วเนี่ยอันนี้มันเหมือนใบข้าวเลยเปล่าวะ เหมือนมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไป warp กันดีกว่า warp โดยใช้เครื่องจริงๆจะไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้เฮ้ยเราเอาแองคิโลไปฟาร์มไม่ดีเหรอ เอาพาแองคิโลไปด้วยดีกว่าเว้ย เดี๋ยวไอ้บางตัวที่ไม่เกี่ยวนี่เราต้องให้มันออกไปเดี๋ยวผมขอไป craft ที่ขี่แป๊บ เปลี่ยนใจนิดนึงนะฮะเอาแองคิโลไปด้วย วิ่ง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 กลับมาก่อน ไม่เป็นไรง่ายๆนะมีเครื่อง warp อยู่แล้ว ที่ขี่แองเคโลผลิตใน smithy สามขาวตรงนี้ก็เกะกะเอาไปด้านนู้นกันหน่อยไป หลีกทางหน่อย โอ้ยฝั่งนู้นแม่งมาด้วยอีก บ้าเอ้ยทำไมมากันเยอะแยะวุ่นวายที่ขี่แองเคโลขาดอะไรขาดไฟเบอร์กับหนังเอาละได้เวลาเติมครับหนังมีแล้วก็ไฟเบอร์เมื่อกี้เอามาแล้วโคตรเยอะอ่ะเติมไปครึ่งนึงเลยแล้วกัน นี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอาตัวแองเคโลฟาร์มเหล็กเนี่ยจะได้แบบมหาศาลโดยที่เราไม่ต้องตีนานครับน่าจะฟาดทีเดียวแตกถ้าเราอัพ damage เยอะๆอ่ะที่ขี่พร้อมแล้วครับโอเคทีนี้ใส่ที่ขี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็มันมีทองติดมาทำให้แบบเดินไม่ได้เดี๋ยวขอฝากทองไว้ที่สเตโกก่อน เผื่อได้ใช้วันหน้านะครับแล้วก็เติมน้ำหนักให้มันหน่อยเดี๋ยวต้องพามเดินออกมาอีกนิดนึงนะจะได้ warp ไปได้แบบสมบูรณ์โดยที่ไม่ติดตัวอื่นไปด้วย โอเคตรงนี้แหละน่าจะพอได้ครับผม แล้วก็รีโมทอยู่ตรงนี้ เอารีโมทออกมาแล้วก็กลับไปที่เก่า เฮ้ยที่เก่าตรงนั้นไม่ได้วางเครื่อง warp นี่หว่า What the fuck สวยแล้วไงกู เอาไงดีวะเนี่ย กูลืมได้ไงวะทุกคน งั้นกลับไปการ์ดแลนด์ก่อน ไอ้บ้าเดี๋ยวค่อยจับนกบินไปแล้วกัน ลืมไปเรา warp ไปได้จริงแต่เราไม่ได้ตั้งฐานเอาไว้เพราะฉะนั้นก็กลับมาแค่เรา แกมมาหน่อย นี่ไงกลับมาไอ้ตรงที่เราจับแบบพวก T-Rex นะครับเฟสซอไว้ได้ ผมต้องขี่เฟสซอไปแทนแต่ว่า มันดันมาขาดในส่วนของ silica pearl นี่แหละอันนี้คือปัญหามากเดี๋ยวตอนนี้ขอ costume หน่อยดีกว่าเว้ย ติด costume มาครับจะได้ว่องไวของเก่าก็เหลือนี่หว่าเมื่อกี้กูไม่ได้พิมพ์ดู โอเคงั้นเดี๋ยวผมเริ่มนะฮะทำการ เดินเล่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวฟาร์มพวกของไปด้วยตรงนี้มีเหล็กบ้างเปล่าวะจริงๆฟาร์มแถวนี้ก็ได้แต่มันผิด concept ไปดิ เพราะว่า concept เราจะเข้าไปด้านในนู้นเดี๋ยวกระโดดมาด้านนี้ดีกว่าโขกหัวโขกหัวนี่ใครเอาบอกได้โอ้โหนี่เก็บของมาเพียบนะครับอุ้ยตรงนี้มี rare flower ด้วยเหรอ ได้ rare flower ด้วยเหมือนกันครับก้อนหินนี่ตีออก ก็ได้เหล็กอยู่เหมือนกันนะ20-30นะครับผสมก็น่าจะได้เยอะ ข้างหน้าทีเล็กตีกับ ตัวอะไรวะเนี่ยตีกับอาเจนฟาดเข้าไปครับเอาให้ร่วงเอาให้ร่วงให้หมดนะมา ใครอยากโดนมาเลยมึงฝูงอันโลด้านหน้าครับ3ตัว3ต่อ1ไหวเปล่า หนีครับหนีเปล่าไม่หนีนี่หว่าแต่เข้ามาช้าด้านนู้นจ่าฝูง จ่าฝูงนี่ตายยากหัวเล่นกูเลือดสาดเลย ทำอยู่หลายตัวมันจะมี skill กัดเลือดสาดได้ตอนนี้ stamina ไปแล้ว speed เอาไปอีก194ดูที่จะไวขนาดไหน พอดีกำลังพอดีนะครับบวกกับ costume ได้อยู่ โอเคเลยแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปหาจับสัตว์กันเพิ่มเติมดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยไอ้นกตัวนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราเจอไอ้นกปากแหลมตัวนี้นะที่ต้องใช้ chain โบล่าข้างล่างเรามีโบล่าพอดี มึงตามกูมา เดี๋ยวล่อลงด้านล่างเลยครับวางไว้มุมนู้นดีกว่า เดี๋ยวต้องไปให้ถูกทางเว้ย เดินมาไกลอยู่เหมือนกันกว่าจะเจอ นี่โดโด้ฆ่าโดโด้เลยดีแหละตรงนี้แหละมันตามผมมาปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่ได้ตามมาเหรอ อะไรมันวะอ๋อนี่อยู่ด้านหน้านี่ครับ น่าจะต้องล่อไปยากพอสมควรเว้ยเฮ้ย โอเคมาเลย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวล่อลงล่าง มาตีกูเลย โบล่าเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โดดลงโดดลงเลย ตามมาอุ้ยเจ็บโอ้โห เปลืองตัวมากเลยเนี่ยจะจับมันเนี่ย ตามมาไหมตามมาแล้วเยี่ยมใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียวนั่นไงข้างบนครับ โบล่าเราอยู่ด้านบนเดี๋ยวต้องลงแล้วก็ passive โดยไวมากๆเลยเนี่ยเอาละ passive เรียบร้อยนะครับอุ้ยแม่ง <laughs> คีบกูมันคีบกูเดี๋ยวก่อนร่มชูชีพมันปล่อยกูสูงไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยกูแล้วอุ้ย เอื้อโอ้ย เล่นกูหนักเลยนะมึง อุ้ยไอ้บ้า เดี๋ยว แม่งขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอา ไปโดนสเตโกงั้นตีกันยาว ตรงนี้มันไม่มีทางขึ้นหรือไงวะเนี่ยอ๋อนี่เจอทางขึ้นแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ความเร็วของมันคือแม่งมันคีบเราไปปล่อยกูตีนมากกูนึกว่ากูอยู่ใน PVP นะเนี่ย มาแล้วกูมาแล้วมึงอย่าเพิ่งตายเอาล่ะทุกคนตอนนี้โบล่าพร้อมครับโอ้เดี๋ยวเฮ้ยมันเกี่ยวกูขึ้นบนอีกแล้วมันเกี่ยวกูขึ้นบนอีกแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่มชูชีพกูสาวิ่งมาตั้งนานเดี๋ยวมึงโดนกูแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหดีตีได้จังหวะพอดีอยู่บนโบล่ามันยังจับผมได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย นิ่งหน่อยดีวะ ล่วงว่าวะ เฮ้ยยิงไปแล้วนะ มัน passive ไงมันวะเนี่ยไม่เห็นร่วงเลยว่ะ งงเหมือนกันว่ะ มันขึ้นค่าสลบมานะการยิงโบล่านะครับ ไม่รู้มัน tame passive ยังไงผมไม่เข้าใจนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมลองใส่เนื้อเอาไว้ดูอาจจะแบบ กดใส่อาหารตอนมันจับเราหรือเปล่าอ่ะ ตัวนี้จับยากมากเลยครับเดี๋ยวค่อยๆหย่อนลงไปแล้วกวนตีนด้วยแม่งชอบ จับเราขึ้นไปโยนข้างบน เร็วเอ้ยน่าจะจับไม่ได้มึงเนี่ยดูแล้วสรุปเลยคือไอ้นกนั่นไม่ยอมลงมาสักทีเดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวเสือโคร่งก่อนนะครับตอนนี้ ตัวเสือโคร่งเมื่อกี้น่าจะอยู่ข้างบนนี้นะครับตอนนี้น่าจะได้แล้วแหละเพราะเมื่อกี้เราไปนานแล้ว นี่ไงได้แล้วนะครับตัวนี้กับตัวนู้นโอเค มาพากลับเลย ไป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 ลงล่างก่อน เดี๋ยวพาวาร์ปกลับไปเลยได้นะครับไม่เป็นไร สั่งให้มันมายืนใน barrier หรือว่าทำ area ใหญ่ๆก็น่าจะพอได้ ต้นไม้ตรงนี้เคลียร์ก่อนเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้มันดูแบบสว่างๆนิดนึง เคลียร์เคลียร์เคลียร์ถ้ามีไม้เยอะมันจะมืดนะครับจะเต็มไปด้วยเงาไม้ เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ตัดออกไปเลย ตรงนี้ด้วยแล้วก็ raptor แม่งมาจากไหนเสือตบโอ้โหตบอยู่เลยเมื่อกี้ ต้องใช้ที่ขี่เปล่าพวกเสือพวกเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนดิ อ๋อต้องใช้ที่ขี่ด้วยนี่ว่าโฮโมเทเลียมเดี๋ยวลองหาดูก่อนว่าโฮโมเทเลียมนะฮะอยู่ไหน โฮโมเทเลียมอันนี้ อ๋อครับง่ายน่าจะผลิตได้เลยครับที่ตัว มีป่ะมันไม่มีอ่ะทุกคน อันนี้ใช่ป่ะอันนี้ก็ไม่ใช่ สงสัยใช้ smithy เหรอ แต่ตรงนี้มันก็ไม่ได้บอกว่าให้ใช้ smithy นี่หว่า งงกับมันเหมือนกันครับเดี๋ยวต้องลองกลับไปดูที่ smithy เอาละผมว่าได้เวลากลับบ้านกันแล้วกลับที่บ้าน โอเค เฮ้ย area ไม่พอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปแล้วไปชุดหนึ่งแล้วไม่เป็นไรชุดที่2ได้ ส่งไอเสือโคร่งกลับไปก่อน เอาละเรียบร้อยครับตอนนี้ทุกตัวมาหมดแล้วสมบูรณ์แบบ สั่งให้เดินไปทางฝั่งนู้นดีกว่า ไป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 กันให้หมดเลย แจ๋ว เดี๋ยวไปทำที่ขี่โฮโมเทเลียมก่อนดีกว่านะครับเราต้องเติมเหล็กเข้าไปก่อนนะครับ เหล็กใส่เข้าไปแล้วก็จะมีไฟเบอร์มีแล้วก็เป็นหนัง จัดไปครับ อันนี้อะไรเนี่ยไมบาไลน่าตัวนี้ไม่เอาหนังไม่พอว่ะ ต้องเอาหนังเพิ่มใครมีหนังบ้างเนี่ยหมา เดี๋ยวขอเช็คหมา หมาหนังไม่มีแต่เสือน่าจะมี อุ้ยขี่เสือตอนนี้แทบเดินไม่ได้ตัวหนักมาก ประตูนี้ปิดก่อนออกไม่ได้ติดหมา เอาละหนังมี600กว่าของเสือนะครับแล้วก็ที่เหลือเติมน้ำหนักไปเยอะๆแล้วก็เลือดสัก 5,000 ที่เหลือ speed stamina โอเคประมาณนี้ ไป อุปกรณ์พร้อมแล้ว นี่ใส่หนังที่เหลือ โอเคนี่ไงได้อันเดียวนะครับถ้าจะเอา2อันก็เติมอีกได้อะเติมอีกแล้วกันเอา2เลย เดี๋ยวได้ไปใส่ทีเดียวแต่ว่า craft ช้ามาก แล้วก็ skin ของไอ้แมงป่องนี่ผมก็อยากจะลองดู แต่ผมสงสัยอยู่อย่างนึงคือว่ามันมีแมงป่องของมันเลยที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้เลยหรือเปล่าวะ โดยที่ไม่ต้องใส่ skin น่ะ ถ้าไม่ต้องใส่ skin มันน่าจะเท่กว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรมา จัดการมันหน่อย เร็ว เฮ้ย นี่ไอ้นกตัวนี้ที่ว่า passive ป่ะ นี่ไอ้คอวัดมาจากไหนอะ วันก่อนที่เรายิงมันสลบรู้สึกสลบไกลมากนะ โอเค ทีนี้ใส่ที่ขี่ให้กับเสือโคร่งครับ อ่ะใส่ให้ตัวแรกไปก่อน ตัวที่สองเดี๋ยวค่อยเข้าไปเอา เติมน้ำหนักไปนะครับ แล้วก็เลือด แล้วก็ damage ไปด้วย speed ด้วย stamina 900 โอเค มุมกล้องไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปรับมุมกล้องได้ป่าวะ ปรับไม่ได้ <laughs> ตอนแรกกูนึกว่าจะปรับได้ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ สั่งไดโนเสาร์ลุยเหรอ ผมไปกดบวกลบ อ๋อ มันกลายเป็น ไอ้นี่นี่หว่า aggressive เฮ้ยแจ๋ว แล้วสั่งหยุด aggressive ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวหยุดเองดีกว่า โอ้ สั่ง aggressive ตรงนี้ได้เลย มันจะลุยเลยนะครับ โดยการกดปุ่มลบ นี่ มันจะสั่งให้ทีมแบบอาละวาดแบบบ้าคลั่ง โอ้โห สุดแจ๋ว สุดแจ๋ว standby แค่นี้พอ มาทีนี้มาลองนะ เสือโคร่ง คลิกขวาหูกรงเล็บ นี่ เท่ว่ะ มีเสียงด้วย เมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นรอบแรกไม่ได้ยินเสียงนะ เวลามันใช้กรงเล็บ ตอนนี้ได้ยินชัดมาก คลิกซ้ายกัดนะครับ กด C อ่ะ กด C เป็นการขู่คำรามครับ เอาละทุกคน เดี๋ยวเราไปลองนะครับ skill มันหน่อยว่ามันจะโหดขนาดไหน ตอนนี้ buff หายไปแล้วครับ ไม่รู้เปิดอีกได้หรือเปล่า buff ลองดูดิ อ๋อ ถ้าพวกไปอยู่ก็กดเปิด buff ไม่ได้ด้วย เมื่อกี้เวลากด spacebar เหมือนจะมีการกระแทกด้วย แสดงว่าอาจจะเป็นท่ากระโจนเพื่อจู่โจมครับ ลองดูนะ ลองดู ปั๊บเข้ามาครับ ไม่เป็นไรเลยนี่หว่า เป็นไรไหมไม่เป็นไร อัดดีโลนะทีเดียวตายแล้วก็ได้เนื้อโคตรเยอะ เดี๋ยวไปด้านนู้นดีกว่า อ๋อ แสดงว่าอันนี้กันตกจากที่สูงได้ชัวร์ เนี่ย ถ้ามันกระแทกแรงอย่างนี้ เอาละนั่นนะตีกรงเล็บ กรงเล็บแรงอยู่ครับ แรงมาก raptor มา raptor ไม่ได้ กระโจนไม่ได้ ตบดีกว่า โอเค งั้นผมลองปีนต้นไม้ดู ต้นไม้ใหญ่มีแบบว่าตรงนี้ ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ไม่มี กระโจนใส่อาเจนครับตีแน่ เลือดสาดติดหลัง ตบเข้าไปร่วง ถ้าปีนต้นไม้ไม่ได้ลองปีนหน้าผานี่เลย ขึ้นได้ป่าวะโอ้นี่มันเสือไต่เขาชัดๆเลยนี่หว่า โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่พอจะลงนี่เกาะได้อุ้ยมันแจ๋วตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเกาะภูเขาได้ นี่แหละเขาเรียกว่าเสือภูเขาครับน้องๆ พลิกด้านได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ยคำรามได้แล้วนี่หว่า อ๋อคำรามน่าจะต้องใช้ cooldown เว้ย กลับด้านได้ไหม จริงๆ เมื่อก่อนมันมีกลับด้านอยู่ผมหาปุ่มไม่เจอว่ะ กดอะไรกลับด้านวะ หรือว่าเอียงอย่างนี้ เอียงอย่างนี้ก็ไม่ได้ มันคนละตัวกับไทราโคริโอไงมันจะปีนได้สูงขนาดไหนเดี๋ยวลองดูดิ ถ้ามันขึ้นสุดได้นี่ต้องบอกเลยว่าอลังการมากเลยนะอุ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว เฮ้ยเกือบสุดเกือบสุดเอ้ยไหลไหลไหล stamina หมดปะเนี่ย เดี๋ยวไม่แน่ใจว่า stamina หมดหรือเปล่าโอ้โห stamina มันหมดนี่หว่า อุ้ยอย่างนี้มันเลยดิ เดี๋ยวลองอีกรอบนึงครับผมว่ามันขึ้นสุดชัวร์เมื่อกี้ stamina มันหมดก่อนมันเลยร่วง เอาไปไปใหม่ ขึ้นใหม่เว้ยหูมาแล้วมาแล้ว ตรงนี้พื้นที่ต่างระดับแต่ไม่มีปัญหากระโดดขึ้นมาได้โอปีนเดี๋ยวมุมนี้น่าจะยากหน่อยวะต้องกระโดดมาทางฝั่งนี้แทนโอ้ มันต้องขึ้นได้ดิวะ คือแบบเหลี่ยมมันเกาะยากไงตรงเนี้ย เอาดิไปอีกไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแม่งมันไม่มีเหลี่ยมขึ้นคือถ้าเป็น มันไม่เว้าเนี่ยมันก็น่าจะได้อ๋อนี่กลับตัวได้แล้วอ๋อเพิ่งจะกลับตัวได้แล้วถ้ากลับตัวได้กดโจมตีอ๋อจะเป็นการพุ่งทะยานแสดงว่าเหมือนกับไอตัวไทราโคริโอแน่นอนงั้นเดี๋ยวลองดูนะครับเกาะตรงนี้ พุ่งมาก่อนขึ้นสูงหน่อยขึ้นสูงหน่อย แล้วก็นี่ไงมันขึ้นเป้าแล้วครับ พอได้เหลี่ยมจะขึ้นเป้าตรงนู้นได้ไหมตรงนู้นไม่ถึงแต่ตรงนู้นถึง พุ่งมา ไม่เห็นเป็นไรเลย เฮ้ยเสียฟอร์มหมดเอาใหม่พร้อมไป พุ่งมาใส่เอาไม่เห็นเป็นไรเลยไอ้บ้า โอ้โห ลองสองทีไม่ได้ทั้งสองทีตบไปตบไปเลยตบไปเลยเอาให้ร่วงครับโอเคครับก็เอาเป็นว่าไงเดี๋ยว part นี้นะครับเราจบทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจพี่บอลกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ